สวัสดีครับ พบกับลุงเสกอีกแล้วนะครับ ใครที่มีปัญหานะครับตัวหนังสือเล็กนิดเดียวนะครับ หรือขนาดตัวอักษรเล็กกระติ๊ดเดียวนะครับ เหมือนบนหน้าจอของลุงเสกเนาะบางทีมือถือมีการอัปเดต หรือว่าเราเผลอไปตั้งค่ามันนะครับทำให้ตัวหนังสือเล็กนิดเดียว เราสามารถที่จะไปปรับขนาดให้ใหญ่ได้เนาะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าใช้อยู่นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วก็ปุ่มแถบนำทางด้วยเนาะเดี๋ยวจะพาไปเปลี่ยนปุ่มแถบนำทาง ให้สังเกตดูว่าปุ่มแถบนำทางของลุงเสกเนี่ยนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเนาะใครยังไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้หรือว่าใครชอบแบบไหนก็ลองไปเปลี่ยนดูนะ ก่อนอื่นเราเข้าไปปรับขนาดตัวอักษรนะครับ ให้ใหญ่ขึ้นเนาะจะสังเกตดูว่าขนาดตัวอักษรบนหน้าจอมือถือของลุงเสกเนี่ยนะครับ จะเล็กนิดเดียวเนาะบางทีเราเผลอไปโดนนะครับ โดยที่ไม่รู้ตัวเนาะหรือว่ามือถือมีการอัปเดตนะครับนี่นะครับ ก็ให้เราเลื่อนขึ้นมานะครับ เลื่อนขึ้นมานี่อันนี้เมื่อกี้ให้เราเลื่อนขึ้นมาเนาะให้เราเลื่อนขึ้นมาเนี่ยจะเห็นคำว่า หรือบางทีเราเข้ามาเนี่ยจะเห็นตรงนี้เลยนะครับคำว่าจอภาพเนาะนี่นะครับ จิ้มเข้าไปเนาะพอเราจิ้มเราจะเห็นตรงนี้นะครับ ขนาดและรูปแบบตัวอักษรนะครับรูปแบบและตัวอักษรตรงนี้ ลุงเสกใช้รูปแบบตัวอักษรแบบเดิมๆอยู่เนาะอันนี้เดี๋ยวใครไม่อยากใช้ตัวคลาสสิกก็ไม่เป็นไรใช้รูปแบบเดิมก็ได้เนาะให้เราเปิดตรงนี้นะครับ ตัวหนาก่อนนะครับ เห็นไหมพอเราเปิดปุ๊บจะมีข้อความขนาดตัวอักษรมันจะดำเมี่ยมขึ้นมาเนาะแต่ว่าเดี๋ยวลุงเสกขอเปลี่ยนเป็นแบบคลาสสิกนิดนึงให้สวยๆนะสไตล์วัยรุ่นนะครับประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมเนาะทีนี้ให้เรามาตรงนี้นะครับนี่นะครับ ใครมีบุตรหลานก็ให้มาตั้งค่าตรงนี้นะครับให้เลื่อนมาเรื่อยๆเนาะให้ใช้ตามความเหมาะสมกับสายตาของเรานะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ใหญ่สุดประมาณนี้เห็นไหมเราจะมองเห็นว่าตัวอักษรเนี่ยจะใหญ่สุดประมาณนี้นะครับ มองเห็นชัดเด่นนะครับถ้าใส่แว่นไปก็อาจจะแบบมองเห็นขึ้นเข้มขึ้นเนาะใหญ่ขึ้นนะ ผู้สูงอายุก็ใช้ได้นะครับ มองเห็นประมาณนี้แต่ว่าลุงเสกจะใช้ตามความเหมาะสมในระดับสายตาลุงเสกแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาตั้งค่าตรงนี้นะ อันนี้สมมติว่าลุงเสกตั้งค่าสุดเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลุงเสกจะพาไปตั้งค่าปุ่มแถบนำทางด้วยเนาะกดดูนะครับ ขนาดตัวอักษรข้อความเห็นไหมครับ มันจะดูใหญ่ขึ้นนะครับ เต็มตาเลยเนาะนี่เห็นไหมครับนี่นะครับ เราไปเปลี่ยนปุ่มแถบนำทางเลยนะครับปุ่มแถบนำทางก็จะอยู่บนจอภาพเหมือนกันแหละนะครับ จะอยู่ในตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ นี่เลื่อนขึ้นไปเนาะจะเห็นตรงนี้นะครับ แถบการนำทางเนาะนี่นะครับ เห็นไหมครับ ใครที่ใช้ลักษณะนี้อยู่เนาะเนี่ยจะสังเกตดูว่าตอนลุงเสกกดไปเปลี่ยนปุ๊บ เห็นไหมครับ จะเห็น 3 ปุ่มตรงเนี้ยขึ้นมา 1 2 3 เนาะมีปุ่ม back ปุ่ม home ปุ่มกดออกนะครับ ทีนี้ใครอยากจะเปลี่ยนเหมือนลุงเสกก็จิ้มเข้ามาเนาะบางคนจิ้มเข้ามาแล้วตกใจเอ๊ะทำไมไม่เหมือนของลุงเสกเนี่ยให้เรามาตรงนี้คำว่าตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับอ่ะบางท่านจิ้มเข้ามาเจออย่างเงี้ยนะครับเนี่ย อ่ะเห็นไหมรอสักครู่เนาะพอเราจิ้มเข้าไปเห็นไหมบางทีจะเป็นปุ่ม 3 ปุ่มเนาะแต่จะปุ่มเล็กๆเหมือนไมค์ไอศครีมนะครับ3ปุ่ม 1 2 3เนาะหรือใครอยากจะใช้แบบปุ่มเดียวนะครับ ปุ่มกลางอย่างเงี้ยนะครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็ให้สังเกตด้วยว่าข้อความเนี่ยจะใหญ่ขึ้นเนาะเห็นไหมครับประมาณนี้อันนี้ลุงเสกก็จะใช้คล้ายๆกับ iPhone เนาะเนี่ยนะครับใครยังใช้แบบปุ่มนำทางแบบเดิมก็ลองมาเปลี่ยนดูเนาะนะครับ เห็นไหมครับ ตัวอักษรข้อความเนี่ยจะใหญ่ขึ้นชัดขึ้นเด่นขึ้น สีดำนะครับดูดีขึ้นนะครับ เหมาะกับผู้สูงอายุนะครับ การใช้นะครับนี่นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูว่า ตรงนี้เห็นไหมครับ ข้อความขนาดตัวอักษรกับแอปเนี่ยจะใหญ่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็มองเห็นชัดด้วยเนาะแล้วก็ให้ใช้กับ wallpaper ที่มันเข้ากับสีการตั้งค่าของเรานะครับ อันนี้ลุงเสกใช้ wallpaper ตัวเก่ามันก็อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปเล่นดูเอาไปตั้งค่าดูเนาะถ้าคลิปนี้ชอบก็กดไลค์นะครับ แล้วก็กดถูกใจให้นิดนึงเนาะแต่ว่ามีคลิป ไร้สาระบ้าง มีสาระบ้างปะปนกันไปเนาะไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานไปเรื่อยๆเนาะถ้ามีอันไหนดีๆ ก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ